สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องสาวร้อยเอ็ดมักเฮ็ดเกษตรนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมแหนแดงนะคะ ที่เราปล่อยไว้เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า แหนแดงปล่อยได้7วัน จะขยายได้เยอะขนาดไหนนะคะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นบ่อแหนแดงนะคะ ที่เราปล่อยแหนลงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ผ่านมาวันนี้วันพฤหัสนะคะ อีกสัปดาห์หนึ่งก็7วันพอดีนะคะ ปรากฏว่าแหนนี่ขยายเต็มบ่อแล้วนะคะ แล้วก็แน่นสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราซูมดูใกล้ๆกันนะคะ นี่ค่ะ สายพันธุ์เกษตรนะคะ ไมโครฟิลล่าจะขยายได้ไวนะคะ รูปร่างก็จะเหมือนตีนตุ๊กแกนะคะ แบบนี้ ผ่านไปแค่ 7 วันหรือประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ แหนแดงก็เต็มบ่อค่ะ ค่ะ ถ้าขยายได้เต็มบ่อแบบนี้นะคะ เราก็สามารถตักไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ไม่ว่าจะตักไปใช้ทำปุ๋ยพืชสดนะคะ หรือว่าจะตักไปเป็นอาหารเป็ด อาหารไก่ อาหารหอย อาหารปลา พวกปลากินพืชนะคะ ก็จะกินพวกแหนพวกนี้ดีมากๆค่ะ อย่างที่ฟาร์มเราก็จะใช้เลี้ยงพวกหอยเชอรี่นะคะ แล้วก็เป็ด เป็ดนี่จะกินเยอะมากค่ะ วันละประมาณ2กะละมังเลยนะคะ ส่วนพวกปลาหมอนะคะ ก็จะกินประมาณวันละ2กิโลนะคะ เราจะไปเทให้ พวกหอยเชอรี่ก็เหมือนกันค่ะ เราเอาไปเทให้วันละกิโล เช้ามานี่ก็คือหายเกลี้ยงเลยนะคะ ก็คือประโยชน์เขาค่อนข้างเยอะค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจแหนแดงนะคะ ก็โทรสอบถามกับเบอร์ของสาวร้อยเอ็ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 088-571-4159 ค่ะ ก็สอบถามเข้ามากันได้ค่ะ สำหรับวิธีการเลี้ยง การขยายพันธุ์แหน การนำไปใช้ค่ะ ก็สาวร้อยเอ็ดก็จะให้คำแนะนำตามประสบการณ์ของทางฟาร์มของเราที่มีอยู่นะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวร้อยเอ็ดมักเฮ็ดเกษตรให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ